เก้าปลูก
เอามาขายยังไงฮะมันเอามาขายวะ
เก้าออกเลยเอาออกมัดคือมัดกามัน
เอามาให้เนี่ยสิมาปลูกผมไปหันว่าสิมาปลูกว่าซั่น
ฝากน้ำพญายล่าก็ได้หรอกมา หรือเรามาหรือเขามาชุมืออยู่บ่
บามือมา
เออมือใดเขามาก็เอามา
จ้าเอ๋
เพราะว่าบามือมาส่งของพ่อใหญ่น้อย
จ้าเอ๋ มันสิตกมันสิตกจ้าเดี๋ยวมันสิตกมันสิ
ปลูกไรมัน
มัน 8-9 ไร่
ตก
นี่หน้า
มันสิตกเด้อเช็ดดังออกมันสิตกเด้
นี่แม่นกับน้องเกี่ยวซอยประจำ
อ มาพี่เขามาทางพี่หาแม่ใหญ่พี่ เขามาพี่
ถ้าอีแม่มันก็ยังมีน้องเนาะ
มาทางพี่
<laughs> น้องก็ใหญ่เลยเว้ายากคือหยัง
มาพี่มาพี่ยับมาพี่
ของเมียมีผู้เดียวของหนูแล้วนี่แหละมันไม่น้องน้อยๆออกมาอีกผู้นึงนี่ลูกหน้ามัน
แสบตาอยู่อะ
เอ้ย
แสบตาบ่
มันสิตกมันสิตก หืม ไม่ เอามาสันเอาไม่ละเอามาเอามาใส่เรากิ่งนึงดิ หืมกิ่งนึงดิลูก ใส่กิ่งนึง
ยิ้มเร็วๆยิ้มเร็วๆยิ้ม
เอานี่
มา ขอหน่อย ดื้อหลายไปบ่เป็นดื้อตอด
ใช่อยู่ทั้งผีหน้าบ่มีบักหอยทั้งผุนโอ้ยบักหอยกินข้าว
ทางอื่นบอกหอยหลายเนาะบอกหอยเชอรี่นั่นกินเขาก็
บอกให้กันบอกให้ซาลีนบอก
บักหอยเชอรี่
จะบอกหอยเชอรี่